สมัญญาภิธานบาลีสนามหลวงนะครับนะเราสาธยายเลยก็แล้วกันเนาะอันนี้เอาไว้ให้ท่องนะครับนะ หนึ่งอักขระในภาษาบาลีมี41ตัวแบ่งเป็นสระ8ตัวนิสยาและพยัญชนะ33ตัวนิสิตาคือสระ8ตัวอาอาอีอีอูอูเอโอพยัญชนะวรรค25ตัวกะขะคะคะงาเรียกว่ากะวะจะชะชะชะยาเรียกว่าจะวะตะถะทะทะนาเรียกว่าตะวะ ตะถะทะทะนาเรียกว่าตะวะ ปะภะภะภะมาเรียกว่าปะมะพยัญชนะอวรรค8ตัวยะละละวะสหละอัง อันนี้นะครับให้ดูอักษรโรมันเทียบนะครับเวลาจะออกเสียงก็ง่ายดีนะ จะอุปการะเวลาออกเสียงนะครับจริงๆกอไก่กับขอไข่เนี่ยมันคือเสียงที่เกิดจากฐานกรเดียวกันเลย แล้วก็ความก้องก็อย่างเดียวกันคือมันไม่ก้องครับ ท่านแทนด้วยตัว K นะครับ ถ้าให้มันแข็งขึ้นมาก็เติมอะไรเข้าไปครับ H นะครับนะ กะอันนี้ก็กะหะ เนี่ยอันนี้ตัว G ครับออกเสียงกะนะเหมือน ครูภาษาไทยเราชอบให้ออกเสียงนักเรียนออกเสียงซิกูดนะครับครูบอกว่าไม่ถูกนะต้อง good นะ good นะมันก้องครับตัว G มันก้องไง good นะครับ good นะ ตัวต้องออกก็ก็นะครับก็ ลองว่าสิครับข้างในโล่งก้องนะครับก็ ถ้าอยากจะให้มันเป็นคอระฆังก็ใส่หอหีบเข้าไปนะครับคือเสียง H นะครับ ก็ ก็ ลองดูกอไก่เนี่ยกอไก่ใส่หอหีบเป็นกะหะ กะหะเสียงมันทึบทึบ แต่ว่าถ้าคอระฆังเสียงจากก้องก้องนะครับกะหะกะหะนะครับนะ อันนี้ก็สัญลักษณ์ของ งะนะครับนะจอจานใช้ตัว C นะครับนะ จะเอาเพดานนะครับนะแตะท่ามกลางลิ้นจะ ถ้าใช้เป็นฉอชิงก็จะหะจะหะนั่นเองนะครับจะหะจะหะ ส่วนชอช้างก็จอ จอ กล้องนะครับในคอนะตัว J ครับจอ ถ้าหากว่ามันให้แข็งครับก็เป็นจะหะจะหะนะครับอย่างเงี้ย แค่นี้แหละนะครับนะ ต่อไปนะครับ ฐาน6นะได้แก่อะไรครับนะฐาน6คือกันถะคอตาลุเพดานมุทะปุ่มเหงือกทันตะฟันโอทะริมฝีปากนาสิกาจมูกจำแนกอักษรตามฐานดังนี้อวันนากะวัคคา หกาลากันถาชาอิวันนาจะวัคคะยะการาตาลุชาตะวัคคะระการาสการะละการามุทธาชาตะวัคคะละการาสการาทันตชาอุวันนาปะวัคคาโอทาชาเอกาโลกันธาตาลุโช โอกาโลกันโทธาโช วะกาโลทันโตธาโช นิคาหิตังนาสิกัฏฐานาชังนายะนานามานาสิทา นาสิกัฏฐานาชาจาติ นี่แหละง่ายๆนะครับเราก็ท่องอันนี้ไปนะครับก็ง่ายแล้วนะครับอวันนะได้แก่อะไรบ้างครับ
อะวันนะ
นะกี่ตัวแล้วครับนี่2นะครับกะวะคะ
กะ
กี่ตัวครับ5ตัวหะกาลาก็คือหะอักษรนะครับกี่ตัวครับ บวกกันได้เท่าไหร่8อย่างนี้นะครับอีวันนะเท่าไหร่ครับ2จะก็5ยะก็1รวมกันได้8นะครับตะวักก็5รอเรือก็1รอจุฬาก็ เท่ากับอะไรครับ5บวก1บวก1 7ตะวัก5ละ สะ เท่ากับ7นะครับอุวันนะ ปะวัคคะ รวมกันเป็น อย่างนี้ครับนะแล้วก็ไล่นะ8 8แล้วก็7 7 7ออกมานะครับ เอกาโลมีกี่ตัวครับ1ตัวเกิดที่2ฐานนะครับกันถะกตาลุชะ โอกาโลมีกี่ตัว1ตัวแต่เกิด2ฐานโอทะกับ กันถะกับโอทะเนาะก็เป็น กันโทธาโชคอและริมฝีปากวะกาโรเกิด2ฐานนะครับนะ1ตัวนิคหิตเกิด1ฐานนะครับที่จมูก1ตัว งะยะนะนะมะเป็นผสมครับ <coughs> นะเป็นเกิดที่ฐานของตนข้างบนน้นแล้วนะครับนะ เนี่ยงะยะนะนะมะนะฐานของตนนะครับ5ที่แล้วก็ยังมาเกิดที่ จมูกนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มาดูข้างนี้นะครับนะคอมี8เพดานมี8ปุ่มเหงือกมี7ฟันมี7ริมฝีปากมี7จมูกนับ1ก่อนนะครับ ก็8 8 7 7 7แล้วก็1นะครับนะแล้วก็ A O วะงายนามะอันนี้ก็ง่ายแล้วมาดูตรงนี้นะครับ ต่อไปท่องอีกนิดนึงนะครับกรอุปกรณ์เครื่องกระทำเสียงมีสี่คือชิวหามาชังท่ามกลางลิ้นเป็นกรของตาลุชาอักษรชิวโหปะคังถัดไปลิ้นเข้ามาเป็นกรของตา อักษรเจียวหักคังปลายลิ้นเป็นกรของทันตชาอักษรสกัฏฐานังฐานของตน
เป็นกรของอักษรที่เหลือ
ก็ง่ายๆนะครับอักษรกรของอักษรที่เหลือก็ได้แก่อะไรบ้างนะเมื่อกี้นะครับ คอแล้วก็อะไรครับ
ริมฝีปาก
ริมฝีปากนะครับแล้วก็จมูกนะครับ
จมูก
ส่วน3อันนี้นะครับก็เป็นลิ้นนะครับนะลิ้น3ส่วนนะครับที่ตรงกัน วิธีออกเสียงนิคหิตเลยเนาะนะครับนิคหิตเป็นพยัญชนะที่อาศัยสระลัสสะ สระเท่านั้นเวลาออกเสียงจะมีการกดฐานและกรไว้แล้วออกเสียงโดยไม่เปิดปากมากจะมีเสียงขึ้น จมูกนะครับนะ อังอะไรนะครับนะ ต่อไปนะครับปยตนะบ้างนะครับนะสังวุตตะปยตนะความพยายามในการปิดฐานและกรได้แก่อาอักษรเพียงหนึ่งตัว วิวัตปยตนะความพยายามในการเปิดฐานและกรได้แก่สระที่เหลือสะและหาอักษรรวมเป็น9ตัวพุทธปยตนะความพยายามในการให้ฐานและกรกระทบกันชัดเจนได้แก่พยัญชนะวรรค หมดรวมเป็น25ตัวอีสัมพุทธปยตนะความพยายามในการให้ฐานและกรกระทบกันเบาๆได้แก่ยะละละ วะรวมเป็น4ตัวอันนี้แถมนะครับรอจุฬาเข้าไปนะครับ คือปยตนะแปลว่าความพยายามครับนอกจากเรารู้ฐานและกรแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้วิธีการกระทบอีก ถ้ากระทบผิดมันก็ไม่เป็นเสียงนั้นนะครับเสียงมันก็จะเพี้ยนไปนิดๆแป่งๆนะครับนะ เราก็มันออกเสียงสะอย่างเงี้ยแต่เราไปกระทบแรงนะครับ มันก็จะไม่เป็นสะให้เรานะครับมันก็เป็นละไปครับ ละละ ตะละมาเหมือนออกเสียงเหมือนละเลยอย่างเงี้ยนะครับนะต้องกระทบแบบเปิดฐานกรครับ เราก็มีเทคนิคจำง่ายๆว่าอย่างนี้นะครับนะ ท่องว่า ปิดอะนะครับ มันก็จะอีกว่าเปิด เจ็บ สอหออย่างนี้นะครับนะ มีปิดมีเปิดแล้วก็กระทบหนักกระทบเบานะครับเนาะ กระทบ หนัก ท่องว่าพยัญชนะวรรคครับ พยัญชนะ วรรคนะครับ กระทบ เบา ระรวยครับ ละรวยกันแล้วกันนะครับนะ ปิดอะไรครับปิดอะเปิดเจ็ดสอหอกระทบหนักพยัญชนะวรรคกระทบเบาละรวยอีกเที่ยวครับปิดอะเปิดเจ็ดสอหอกระทบหนักพยัญชนะวรรคกระทบเบาละรวยนะครับนะ มีเสียงอะที่จะต้องปิดฐานก่อนครับ อย่างเช่นที่ลังกาเขาสวด นะโมนะโมตัสสะ สระอะตัวนั้นเขาปิดฐานก่อนนะ เสียงอะเขาออกเป็นเสียงเอะครับเอะนะครับนะ บะกะวะโตบะกะเวะเวะโตเงี้ยเขาก็ออกเป็นเอะเพราะว่าเขาปิดฐานก่อนอย่างนี้นะครับเขาก็บอกว่าปิดส่วนเราก็ขำเขานะครับนะเขาก็บอกว่าเขาก็ขำเรา เขาได้ยินว่านะโมตัสสะนะโมตัสสะที่ถึงจะถูกนี่ อาเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าไม่ถูกไม่ถูกนะครับนะ เขาบอกว่าต้นฉบับต้องเป็นเอะนะครับเราก็ขำเขามาเสอะอะไรนะครับไม่มีสระเอะมีที่ไหนนะครับ เขาบอกว่ามันปิดฐานก้อนก็เถียงกันไปมานะครับแต่เขาได้ยินเราว่านะโมตัสสาครับ เพราะว่าเราออกเสียงสะมันเปิดฐานก่อนเขาว่างั้น มันต้องเอะนะครับนะ เอะเกะเคเคเคเงไปนะครับนะ อ๋อเขาจะบอกว่า เกะเค เดี๋ยวนะ เกะ เกะเค เคเคเง <laughs> จำไม่ค่อยได้นะครับประมาณนี้นะครับนะผมไปเรียนอยู่ตั้ง2 เดือนนะครับนะ เกะเคเคเคเงนะครับนะ เปิด7สอหอนะครับ7ตัวนี้เดาสิครับมันคือ7อะไรครับนี่
เจ็ด
เจ็ดตัว
ก็คือพยัญชนะไม่ใช่สระ7ตัวที่เหลือนะครับจากอะนี่เอง อะไรบ้างที่เหลือจากอะครับ
อาอี
อา
R E U A O นั่นเองนะครับ หมดหรือยังนะครับ ยังไม่หมดดินะครับเหลืออะไรนะครับนะ
สอหอ
อ๋อลืมครับนะมันต้อง R แล้วก็ E E แล้วก็ U U แล้วก็ A O เนี่ย7ตัวครับ7ตัวนี้เปิดนะครับเป็นเสียงเปิดนะครับ R E E E U U A O เปิดฐานนกรครับเช่น R คือฐานไหนกรไหนครับ
อาคอ
คอนะฐานก็คอกรก็กอเปิดคอครับ E กับ E เปิดอะไรครับ เปิดเพดานและท่ามกลางลิ้นนะ
เพดาน ท่ามกลางลิ้น
E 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 ครับนะ ถ้าเราไม่เปิดไปครับ มันไม่ออกนะครับนะต้องเปิดนะครับให้ลมแล่นผ่านนะครับ เปิดแล้วให้ลมแล่นผ่าน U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  ก็ต้องเปิดให้ลมแล่นผ่านนะถ้าไม่เปิดก็ มันไม่ออกนะครับนะ A กับ O ก็ต้องเปิดฐานก่อนนะครับนี้นะ สะ สะเห็นไหมครับ หะ สะหะเปิดฐานก่อน นี้นะครับถึงจะเสียงมันชัดเจนส่วนพยัญชนะวรรคก็ธรรมดากระทบกันหนักๆไปเลยนะครับ กระทบเบาๆก็ยะละละวะเนี่ยละรวยกระทบเบา อย่างนี้นะครับมีคำถามไหมครับ ไม่มีก็จะผ่านไปก่อนนะ ใกล้จบแล้วครับ โคสะเราท่องว่าอะไรนะยะ3 4 5ยะละละวะหะละโคสะ21ตัวครับ1 2สะอะโคสะ11ตัว3 4ไม่ใช่10 1 3ครับสิทีละ2 4ทานิตะเนี่ย เราจะหาเรื่องจำยังไงเนาะ นะครับมันก็จำไม่ยากนะครับถ้าเวลาเราเขียนแผนผังออกมาก็เบอร์1เบอร์3เนี่ยนะ1 3นะ13กับ24นะครับเนี่ย ต่อไปหลักการซ้อนพยัญชนะก็ไม่ว่าแล้วนะครับนะว่าไปแล้วมันจะเยินเยอะนะครับนะ อันนี้ก็ข้ามนะครับนะดูเองก็แล้วกันนะ ข้อ8ก็ไม่ว่าข้ามไปนะครับเพราะว่าว่าไปแล้วนะครับอันนี้ก็ จบบริบูรณ์มีท่านใดจะมีคำถามไหมครับ ไม่มีคำถามก็สมควรแก่เวลานะครับอนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะครับนะ